สองสาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC สุขุมสกครับ ที่รับชมช่องนายหลีน้องกีต้าร์นะพี่น้อง <coughs> นี่นายหลีนี่น้องกีต้าร์ครับผมมื้อนี้สีมาส้นพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับผม ยามแลงๆนะพี่น้องเนาะเมนู ขนมจีนน้ำเงี้ยวที่ว่าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแต่แบบนี้แหละครับ
ลูกชิ้นครับ
ที่ลงคลิปไปก่อน น้องกีต้าร์บ่กินน้ำ แต่ว่าน้องกีต้าร์จะกินลูกชิ้นอ่ะบ่เป็นหยังครับจัดให้
ซิมน้ำก็ได้ครับ
น้องกีต้าร์ก็ให้น้องกีต้าร์กินลูกชิ้นของน้องกีต้าร์ไปนะพี่น้องส่วนโตของนายหลีครับ
น้ำจิ้มครับ
จะกินขนมจีนน้ำเงี้ยวครับผม
ผักครับ
มาครับผมมาครับผม
มามามา
มากินกับนายหลีกับน้องกีต้าร์ครับ ลุยครับผม
เปิดตู้ตัวใหญ่ไปก่อนนะครับ
ช่วงนี้ หน้าหนาวครับผมหนาวแห้งพี่น้อง
หนาว
สองมือมันเหนียวหนาวแห้งครับ นายหลีกับ น้องกีต้าร์กับหนาวเพื่อนแต่ว่ามันอยู่ในบ้านก็เลยบ่ปานใดเนาะ พรุ่งนี้วันเด็ก
จะไปเที่ยวกันครับ
มื้อ จะไปเที่ยวครับผมจะพาน้องกีต้าร์ไปเที่ยววันเด็ก
วันเด็กแห่งชาติ <coughs> เต็มปากเต็มคำเน้นๆ
ใช่ครับผม
เอาพักก็แบบ
มื้อนี้เปลี่ยนหม่อง มายามแลงๆครับ
แบบ
มื้อนี้ธุระยามเว้นติดธุระบ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้อง น้ำเงี้ยวก็เป็น เพิ่งเคยเฮ็ดนี่เป็นเทื่อที่สองครับติดใจนะพี่น้องเนาะ เคยเฮ็ดเทื่อที่สองแล้วครับน้ำเงี้ยว ยังแซ่บครับผม
น้ำหอยไว้นั่งเสีย เนี่ย <coughs> ชิมหน่อยครับ แซ่บครับพี่น้อง ขอลองชิมมึงเด้อ
มื้อนี้อยู่โรงเรียนน้องกีต้าร์ก็จัดกิจกรรมนะครับ
จัดกิจกรรมวันเด็ก
กิจกรรมวันเด็ก
หมู ปั้นเป็นก้อนโยนใส่ครับ
ยังแซ่บ
ตามมะกาศครับ
พรุ่งนี้น้องกีต้าร์ก็จะไปเที่ยววันเด็ก
ยังบ่ทันได้รู้เลยครับว่าจะไปเที่ยวทางไหน
มันมีโปรแกรมครับ ก็ดูด้วยว่าที่ไปเที่ยว
ถ้าไปเที่ยวเดี๋ยวจะบอกเด้อครับ
ว่าไปเที่ยวไหน
มาแล้ว อื้อหือ
ถ้าบ่แม่นวันหยุดก็บ่ได้เที่ยวนำกันมาง่ายเด้อครับ แล้วก็บ่ได้กินนำกันมาง่ายพร้อม โดนในเที่ยววันหยุดให้เพิ่น น้ำเงี้ยวเพิ่นจะ อธิบายบ่ถูก จะเป็นรสชาติแบบ เพราะว่านี่ก็ เพิ่งเคยกินแค่สองแต่ก็ติดใจแล้วเพราะว่า มันจะเหมือนรสชาติจะเป็นแบบสิออกหวานกับบ่หวานสิออกนัวกับบ่นัว มันสิเป็นรสชาติ หวาน เปรี้ยวเปรี้ยวจากมะเขือเคี่ยนั่นนะครับมะเขือเทศ แต่มันสิออกเป็นเปรี้ยวนิดหน่อยมันถ้าเทียบกันแล้ว
ชิ้นแดงอ่ะ เหมือนลูกชิ้นใหญ่เมื่อกี้
มันจะเหมือนกับประมาณว่า สามรสจะกอดข้อกันย่างไปจะบ่มีผู้ใดล้ำหน้าจะบ่มีผู้ใด ออกโตซ่าหน่อยหนึ่งมันคือความหมายคือไปเสมอกันจะรสชาติจะพอดีกลมกล่อม
ก็ อันนี้
อืม
ซิมรอบแรกจะบ่เผ็ดนะครับครั้งที่สามครั้งที่สี่ไปเผ็ด อ่ะ
เขือเทศครับผม เขาจะได้ความเปรี้ยวของเขือเทศจะค่อนข้างที่จะแซ่บ สุดยอดครับผม
ซึ่งแตงกวา แตงกวา ลูกใหญ่ อื้อหือ
แซ่บเวอร์ครับผม เดี๋ยวน้องกีตาร์ผมกินลูกชิ้นทอด ของโปรดเขาเหรอครับ ลูกชิ้นทอด
โอ้ย
ที่นี่ บัวตัวใส่กระจายกิจกรรมครับเพราะนี้เป็นกิจกรรมวันเด็กไม่หรอก หน่วยงานใดก็จัดกิจกรรมนะครับส่วนมาก
อย่าลืมแห่งชาติ
เด็กแห่งชาตินะเนาะ นี่ก็ให้ความสำคัญกับเพิ่นก็สิพาเพิ่นออกเที่ยวครับผม บ่ว่าสิห้างหรือว่า อบต.หรือว่าเทศบาลไทยครับ ไม่ดีว่าพวกนี้คนหลายครับ
ชิ้นแดงครับลูกชิ้นดอย ลูกชิ้นแดง เหมือนลูกชิ้นใหญ่ขึ้นเมื่อกี้นะครับ ที่ไปเรียก
ทางที่มีนักกีตาร์ ของเพิ่น มีกิจกรรมเต้นนะครับแต่ว่าบ่กล้าแสดงออกบ่ได้เต้นนำเขา แม่นบ่ครับ
ขี้คร้านเต้น
เพิ่นสิพาเต้น
บ่กล้าแสดงออกจั่งใด
บ่แม่นบ่กล้าแสดงออกบ่กล้าเต้น
บ่กล้าอิหยังก็ยังว่าขี้คร้านเต้น
โอเคครับขี้คร้านก็ขี้คร้าน การเต้นเนาะกีตาร์ว่า
เออขี้คร้านเต้น ผักกาดดีครับผักกาดดีกินผักเยอะๆจะได้
จะได้หยัง <laughs> ครับ
ลูกชิ้นไข่อะ
มันสิเผ็ดได้พอกินกันได้
พอ
ใกล้
โอ้โห
กันใหญ่
ปาดเสมอละเต้ซิมน้ำเยี่ยวอีกรอบนึงนะครับ
ๆแม่น อ่ะครับผม
เอาซ่อมเลยครับ
เผ็ด เป็นน้ำเงี้ยวมื้อแรก
นะครับ
น้องกีตาร์ซิม2จาน อยู่ความที่เพิ่นบ่เคยกินน้ำเงี้ยวเที่ย แม่นบ่นี่เที่ยที่สอง เที่ยแรกที่กีตาร์กินน่ะ2จานครับ น้ำเงี้ยว
บ่ได้ลงให้เบิ่ง
แม่น เพราะตอนนั้นเราบ่ทันได้คลิป
บ่ทันได้เฮ็ดคลิปเลยครับ
ที่ไปมาเบิดถาดเลยพี่น้อง
หลังปีเก่าอีกครับหลังปีใหม่ก็คือหลังปีเก่า
พอไปบ้านงงกับน้องกีต้าร์
น้ำจิ้ม
เบิดเป็นที่เรียบร้อย หน่อยครับผม เสือมาแหบเป็นว่า
อย่าเฝ้าปิด
ครับผม
<coughs> ต้องให้คนดูเบิ่งต่อก่อนแทนลูกชิ้นหมด
ที่แน่ คุณนี่น้องกีต้าร์ <coughs> ที่แน่น้องกีต้าร์พวกนี้ จะกินอย่างไร
KFC
KFC
เดี๋ยวลงให้เบิ่งครับ
คุณครับ อยากกิน KFC ซึ่งก็รับปากเพิ่นไว้แล้วแต่ต้องพาเพิ่นไปกินครับผม
รับปากแต่วันเนี่ยนะ
ย้ายมือแล้ว
แม่นครับ
อยากกินหลายมือแล้ว
แต่วัน พุธพฤหัส
รับปากเพิ่นไว้ก็เลยต้องได้พาเพิ่นไปกินพาได้พาเพิ่นไปกินครับ
ผักก็ผัก ผัก เยอะๆหน่อยมันจะ กลมกล่อม
มากิน แซ่บๆแซ่บๆนั่นมากินตาครับ พอแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากัน สำหรับ EP นี้ ตัวของนั่นนี่ครับกับน้องกีต้าร์ก็สิขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนให้กับฝากพี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้น้องกีต้าร์ในการคลิปไว้พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์หลายๆในพี่น้องเนาะ สำหรับ EP นี้ อ่ะ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์น้องกีต้าร์ด้วยพี่น้องเด้อ
ขอบคุณครับ
ครับผม